สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดิน โดยผมกันกันตพัฒน์จาก KanSmartHome นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวน เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับมากับสวนผสมครบเลย มีขนาดพื้นที่สองร้อยสี่สิบตารางวา สองร้อยสี่สิบตารางวาเท่านั้นแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดระบบน้ำระบบไฟครบหมดเลยพร้อมอยู่นะครับ นอกจากมีตัวบ้านแล้วมีสวนสวยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้มีครบเกือบทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในกันครับ
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็น บ้านที่ด้านหน้านั้นติดถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็มีรั้ว นอกจากรั้วแล้วนะครับด้านบนยังต่อเป็นระแนง จากระดับพื้นถึงรั้วชั้นที่หนึ่งตรงนี้นะครับความสูงประมาณสองเมตรและข้างบนเนี่ยต่อขึ้นไปอีกประมาณเมตรกว่า รวมๆแล้วสามเมตรกว่านะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยพอสมควร แล้วด้านหน้านั้นเป็นต้นไม้ต้นลำไยนะครับ <coughs> เข้ามาข้างใน ในส่วนแรกก็ปูเป็นกระเบื้องไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อให้บ้านนั้นดูสะอาดตา ด้านขวามีห้องเก็บของ มีต้นไผ่แล้วก็ด้านในนั้นมีสวนนะครับเป็นสวนแบบผลไม้หลากหลายเลย พอมาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มีจุดที่จอดรถ ได้ สองถึงสาม คัน สาม คันเนี่ยเบียดกันนะครับสองคันเนี่ยได้สบายๆด้านหน้ายังมีพื้นที่นั่งเล่นเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปข้างในนะครับ เรามาดูข้างนอกกันก่อน ข้างนอกก็มีต้นไม้ไม้ผลต่างๆหลากหลายเลยนะครับ กล้วย ขนุนมะม่วง ลำไย ผลไม้ทุกอย่างที่ ทุกท่านนึกขึ้นได้นะครับมีหมดเลยพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน <coughs> มีลำไยนะ คือต้นของเขาอ่ะจะไม่สูงนะครับ เราเด็ดทานได้เลยแล้วก็ ตรงนี้มีมะขาม ต่อเนื่องเข้ามาข้างใน มีมะขามมี อันนี้ มัมเบอรี่ อะโวคาโด มะยงชิดมะยงชิดมีปลูกไว้เยอะนะครับ แล้วก็ภายในที่นะฮะเดินเป็นระบบสปริงเกอร์ มีระบบสปริงเกอร์ อันนั้นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ที่มันกรอบๆอะฮะ แล้วด้านในที่นอกจาก มีสวนแล้วนะครับ ยังทำเป็นระบบแท้งน้ำสำรองเอาไว้นะครับ ทีนี้ตัวบ้านนะฮะ เนื่องจากมีหนึ่งห้องนอนทางฟากทางนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถต่อห้องนอนเพิ่มได้ โดยที่ อาจจะลงเสาเพิ่มแล้วก็ทำเป็นห้องนอนเพิ่มตรงนี้อีกห้องหรือสองห้องได้สบายๆเลย เพราะว่ามีพื้นที่เหลืออีกเยอะ อันนี้เป็นต้นลำไยนะครับ นี่คืออยู่ในที่หมดเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างในกันครับ อันนี้ต้นไผ่หน้าบ้านเนาะ อันนี้เป็นลำไยป่านะฮะ สูงชะลูดเลย ทางฝั่งด้านขวานี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถต่อห้องนอนเพิ่มได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ในส่วนของข้างในก่อนขึ้นไปชั้นบนนะครับ ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวไทย ด้านหลังมีระบบ แท้งน้ำสำรองไว้ใช้ในบ้าน แล้วตัวบ้านก็ใส่เป็นเหล็กดัด เข้ามา เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ครัว อีกหนึ่งจุด เป็นครัวเล็กๆ แล้วก็ มีให้มากับตู้เย็น มีด้านขวา อันนี้เป็นโถงนะครับ แล้วก็ห้องนอน อันนั้นเป็นห้องทำงานได้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถต่อไปยิงห้องนอนออกไปข้างนอกได้นะครับ ราคานี้แถมให้หมดทุกอย่างยกเว้นของใช้ส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูตรงห้องนอนห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำเป็นห้องน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ ถอยมา ฝ้าสูงนะครับ ประมาณสามเมตร สามเมตรกว่านะครับ โปร่งโล่งเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอน มีแอร์ มีทุกอย่างไว้แล้ว ลงมาทางนี้นะครับ อันนี้เป็น ห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเข้ามานะครับ บ้านน่าอยู่น่ารักเลยฮะ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับอันนี้ มีพื้นที่ให้ปลูกผักผลไม้ต่างๆ ปัจจุบันยังอยู่อยู่นะครับก็เหลือแค่เก็บกวาดบ้าน ให้สะอาดเรียบร้อย ก็เข้าอยู่ได้แล้วไม่มีงานซ่อมไม่มีงานปรับปรุงนะครับ พร้อมอยู่เลย แล้วก็เพื่อนบ้านแถวนี้มีหลังใหญ่ๆนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดนั่งเล่น เดี๋ยวเราออกไปดูด้านหน้าบ้านอีกนิดนึงนะครับ ถนนหน้าบ้าน นี่ โอเคฝากหลังนี้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ